สวัสดีครับ ผมหมอจุ๊บดูดวงออนไลน์นะครับนะฮะวันนี้จะมาแนะนำนะครับการเรียนทำนายเบอร์มือถือนะครับ เรียนการดูดวงด้วยตัวเลขนะครับนะครับในรูปในรูปแบบของระบบออนไลน์นะครับข้อดีของการเรียนของระบบออนไลน์ก็คืออ่าไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาในการเดินทางมาเรียนด้วยตัวเองอ่านะครับก็คือเราสามารถเรียนเรียนด้วยตัวเองนะครับที่บ้านนะครับ หรือว่าที่ทำงานหรือว่าเวลาที่คุณพักได้เลยนะครับ ก็คือก็คือสามารถเรียนที่ไหนก็ได้นั่นเองนะครับนะฮะจะเรียนผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าจะดูผ่านระบบมือถือ Android iOS Tablet ได้หมดแล้วนะครับ เพราะปัจจุบันเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนะครับเมื่อเทคโนโลยีก็สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถเรียนรู้อะไรได้ง่ายนะครับ ศึกษาหาข้อมูลอะไรได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้ทำไมถึงต้องเรียนนะครับ หาอ่านเองได้ก็ได้นี่นะครับ มีข้อมูลในเว็บไซต์เยอะเยอะเยอะแยะนะครับ คือผมแนะนำอย่างนี้ฮะว่าการการที่เราศึกษานะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับศึกษาศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ คือหลักๆคนทั่วไปมักจะยึดในลักษณะของการอ่านเยอะๆเข้าไว้เพื่อที่จะเก่งไวๆนะครับ แต่จริงๆการวิธีการเรียนแบบนี้นะฮะก็เหมือนเป็นดาบสองคมนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เราไปจำหรือว่าไปอ่านอะไรเยอะเกินไปเนี่ยนะฮะมันต้องใช้เวลาในการจดจำนะฮะกว่าจะจำได้อีกนะครับ แล้วพอแต่ละศาสตร์ไม่เหมือนกันก็จะเกิดความสับสนความงงนะฮะทีนี้ยิ่งเรียนไปก็เราจะเรายิ่งอ่านไปเราก็จะยิ่งงงว่า เอ๊ะเราควรจำแบบไหนนะฮะซึ่งการเรียนในลักษณะที่ผมกำลังจะสอนเนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นตัวบอกว่าถึงลักษณะการส่งผลทีละตัวเลขเลยนะครับ จะทำให้เราเข้าใจว่าถ้าหากเลขนี้อยู่หน้าเลขนี้นะฮะการตีความมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วคือเราเราสามารถที่จะที่จะทำความเข้าใจได้โดยง่ายโดยไม่ต้องจดจำนะครับ ก็คือยกตัวอย่างสมมุติเลขสี่นะครับเป็นเลขแห่งสิ่งแวดล้อมนะครับ ถ้าตามด้วยเลขนี้ซึ่งมีความหมายแบบนี้อ๋อสิ่งแวดล้อมจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งต่อไปพอเราไปอ่านหรือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เราก็สามารถเข้าใจได้ว่าเอ๊ะศาสตร์นี้เนี่ยเออมีวิธีการมองที่ฉลาดนะครับเอออาจารย์ท่านนี้เออเข้าท่านะครับเออมันมุมมองแบบนี้ได้นะครับเอ๊ะหรือว่าศาสตร์นี้ดูดูท่าทางน่าจะออกทะเลเกินไปนะครับ คือเราสามารถแยกแยะได้แยกแยะที่จะเชื่อได้นั่นเองนะครับ ทีนี้วิธีการเรียนนะครับนะฮะก็คืออาจจะต้องมีการชำระค่าครูนะครับนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะฮะเป็นค่าครูที่คิดมาแล้วนะครับว่าค่อนข้างถูกนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เบอร์มงคลค่อนข้างแพงแล้วนะครับการเปลี่ยนเบอร์ปรับเปลี่ยนเบอร์มงคลแต่ละทีเนี่ยเป็น สี่พัน ห้าพัน นะฮะบางทีเป็นหมื่นนะฮะให้ให้อาจารย์หลายๆท่านเนี่ยปรับเปลี่ยนให้นะครับ จะดีกว่าไหมนะครับ ถ้าเราเข้าใจได้ด้วยตัวเองเลย นะครับเข้าใจด้วยตัวเองเราเปลี่ยนเบอร์ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับนะฮะเราสามารถปรับเปลี่ยนเบอร์ให้คนในบ้านได้ด้วย นะครับอ่าเพราะว่าการใช้เบอร์มงคลเนี่ยนะฮะก็คือจะส่งผลได้เนี่ยนะฮะมันอยู่ที่สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับถ้าหากเราเบอร์เราดีเราคุยกับคนที่เบอร์ดีด้วยนะครับก็จะทำให้เบอร์มงคลแรงขึ้นด้วย นะครับมันมันจะลิงก์กันนะครับผมเป็นการเกิดการลิงก์ของตัวเลขนะครับ อ่าทีนี้การเรียน นะครับการเรียนนะครับนะฮะหลังจากชำระค่าครูมาแล้วนะครับนะฮะก็ให้เข้าไปดูนะครับที่เมลนะฮะต้องมีต้องต้องมีอีเมลแล้วนะฮะ นะครับในการเรียนในการเรียนออนไลน์นะครับต้องสมัครเมลไว้นะครับโดยเดี๋ยวนี้ปัจจุบันคนส่วนใหญ่ก็จะมีอีเมลส่วนตัวอยู่แล้ว นะครับก็เปิดเมลเข้าไป นะครับ พอเปิดเมลเข้ามานะครับนะฮะตรงกล่องจดหมายนะครับให้ดูตรงกล่องจดหมายก่อนนะครับจะเห็นนะครับเมลของ หมอจุ๊บนะฮะจุ๊บแอตโตนะครับคุณได้รับเชิญให้เข้าชมเรียนทำนายเบอร์มือถือจากหมอจุ๊บ นะฮะคลิกเข้าไปเลยครับ ปึ๊บนะครับ อ่ามันก็จะเขียนว่านะครับอ่าข้อความนี้สำหรับแจ้งคุณทราบว่านะครับอ่า จุ๊บแอตโตได้เชิญให้คุณเข้าร่วมบล็อกส่วนตัวอันหมายถึงว่าเป็นคำเชิญนั่นเองนะฮะก็คลิกยอมรับคำเชิญ อ่านะครับทีนี้ก็คลิกครั้งตอบรับคำเชิญ อ่า ยอมรับคำเชิญแล้วนะครับคุณได้เข้าสู่ระบบในฐานะตืดๆอันนี้คือเมลของคุณนะครับและเป็นผู้อ่านอย่างเป็นทางการของบล็อกนี้นะครับ ครั้งถัดไปคุณสามารถไปยังบล็อกได้โดยตรงนะครับแต่ว่าต้องพยายามที่จะเข้าเมลนี้ไว้ตลอด นะครับก็คือถ้าถ้าเกิดว่าคุณออกจากเมลนะครับคือเครื่องมันจะมีการจดจำนะฮะนะครับก็คือถ้าออกจากเมลนะครับบางทีมันก็จะเข้าดูไม่ได้นะครับก็ต้องเข้าเมลใหม่ นะครับ อ่าเข้าไปดูบล็อก อ่าครับผม นะฮะก็จะเจอหน้าเว็บนะครับที่ใช้ในอ่าที่ที่เป็นเป็น เป็นหน้าเว็บที่สำหรับการเรียน นะครับก็จะมีนะครับนะฮะบทบทเรียน นะครับ บทเรียนทั้งหมดนะฮะสิบเจ็ดบทเรียนนะครับแล้วก็ทุกบทเรียนจะมีวิดีโออยู่นะครับแต่ละวิดีโอจะมีความยาวประมาณยี่สิบกว่านาที นะครับนะฮะก็ใช้เวลาในการเรียนก็ต้องคูณเข้าไปนะครับ <laughs> อ่าว่าว่าเป็นเป็นเวลากี่ชั่วโมง นะครับก็คือ อ่าก็ค่อยๆเรียนไป นะครับนะฮะแต่ นะครับแต่ละบทเรียนนะครับ เนี่ยจะมีวิดีโอไว้นะครับซึ่งซึ่งคุณสามารถเปิดเปิดเรียนไปเลยนะฮะเปิดเรียน อ่าดูได้นะครับเปิดแบบเต็มหน้าจอ นะครับจะเปิดแบบเต็มหน้าจอก็ได้หรือว่าจะจะ ดูแบบนี้ก็ได้แล้วก็ อ่าน อ่านตำราด้านล่างไปด้วยก็ได้ นะครับนะฮะก็เรียนไปตาม ตามอ่าตามลำดับนะครับ นะฮะก็จะมีนะครับ ความหมายของตัวเลขหนึ่งถึงสิบอันนี้เป็นเป็นเกณฑ์เลยนะครับที่เราควรทำความเข้าใจก่อนนะครับแล้วก็มาดูคู่เลขต่างๆนะครับนะฮะแต่ละแต่ละคู่เลขเนี่ยผมก็จะแฝงทริคแฝงอะไรไว้นะครับเป็นอยู่เรื่อยๆนะครับวิธีการมองที่มากกว่าวิธีการพิสูจน์ นะฮะว่าเราพิสูจน์ยังไงนะครับว่าเอ๊ะมันส่งผลจริงไหมนะครับก็สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง นะครับมีการทวนตัวเลขนะครับเรื่องธาตุคู่มิตรคู่ศัตรูคู่ธาตุนะฮะคู่สมพลนะครับความหมายมันคืออะไรนะช่วยอะไรได้บ้าง นะครับการเลือกเบอร์มงคลนะฮะตรงนี้สำคัญเลยนะครับพอเราเข้าใจความหมายตัวเลขแล้วเราต้องเลือกได้ด้วย นะครับเลือกได้ว่าเอ๊ะอ่าอย่างนี้ดีแล้วนะครับอ่าอย่างนี้ดีอย่างนี้ไม่ดีนะครับนะฮะงาน บางทีคือบางทีเนี่ยเรารู้ความหมายของตัวเลขทั้งหมดแล้วนะครับเราจะเลือกเฉพาะเลขที่ดีๆอย่างเดียวมันบางทีมัน มันก็ดูจะจะง่ายไปหน่อยนะครับเพราะว่าบางในลักษณะหลายอาชีพเนี่ยมันก็จะต้องแฝงด้วยเลขเลขแบบนี้เลขแบบนี้แบบนี้ก็ก็จะมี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 ตัวบอกไว้นะครับใน ในบทบทเรียนเรื่องการใช้ตัวเลขเฉพาะกลุ่ม อ่านะครับแล้วก็จะมีตัวอย่างการทำนายเบอร์มือถือ นะครับนะฮะ อ่าแล้วก็พวกตำแหน่งและการส่งผลของตัวเลขนะครับตำแหน่งไหนนะครับส่งผลอะไรนะครับสองตัวท้ายเป็นยังไงนะครับผลรวมส่งผลอย่างไร นะครับก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับในบทบทเรียนนี้ นะครับ อ่าทีนี้นะครับในกรณีที่เราต้องการเรียนผ่านมือถือนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะพกมือถือกันแล้ว นะครับหลายคนก็เช็คอะไรต่างๆอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะจากมือถือหรือแท็บเล็ต นะครับในกรณีเรียนผ่านมือถือในขณะที่ทำงานหรือในในเวลาว่าง นะครับก็สามารถเรียนได้ นะครับ วิธีการเรียนนะครับเนี่ยผมก็จะถ่ายไปแล้วนะฮะ นะครับก็ใช้มือถือทั่วไปนี่แหละนะครับระบบ Android iOS นะครับได้หมดเลยนะครับแท็บเล็ตปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ระบบมันจะเชื่อมเป็นแบบเดียวกันหมดแล้ว นะครับก็เปิดเข้าดูนะฮะก็เหมือนหน้าเว็บทั่วไปนะครับ นะฮะ สามารถที่จะดู ดูวิดีโอได้นะครับ เปิดเต็มหน้าจอ นะครับก็จะเห็นหน้า หมอจุ๊บนะฮะ นะครับ หมอจุ๊บไม่ได้หน้าตาดีนะครับแต่หมอจุ๊บน่ารักนะฮะ นะครับก็สามารถเรียนเรียนได้จากอ่ามือถือก็ได้นะครับหรือจากคอมก็ได้นะฮะเป็นช่วงที่คุณสะดวกเลย นะครับอ่าก็ฝากไว้นะครับสำหรับการเรียนผ่านอ่าระบบออนไลน์ นะครับ นะฮะก็หากท่านใดสนใจนะครับก็สมัครมาได้นะครับนะฮะจาก เมื่อท่านได้ดูวิดีโอนี้แล้วนะครับหรือจะโทรผ่านผมปรึกษาผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า แปด หก หก สาม นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับนะฮะขอบคุณครับ
Get lonely sometimes. I get lonely, yeah, yeah.